สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบังแจ็คลั่นแรงถึงหนุ่มกรรชัยหลังปล่อยคลิปเสียงที่คุยกับเบิร์ดจากกรณีที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก Happy Melon Official ของบังแจ็คได้ออกมาโพสต์คลิปหลักฐานล่าสุดพร้อมปล่อยคลิปเสียงตนคุยกับเบิร์ดแฟนแตงโมโดยระบุว่าเรื่องคลิปแตงโมทางหนุ่มกรรชัยที่อ้างว่าคุยกับเบิร์ดและเบิร์ดบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายเองฟังและตัดสินใจเอาเองครับยังมีน่าจะดิสเครดิตไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องทำไปเพื่ออะไรครับคลิปแตงโมที่โม อมีนาและคนอ่านดูเป็นคนละคลิปครับพร้อมยังโพสต์ต่ออีกว่าช่วยกันหาสถานที่นี้ให้หน่อยครับไหนหลักฐานคุณอัจฉริยะล่ามีไหมเราจะเปิดหลักฐานในมือถือทุกวันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ